ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Lover นะฮะ In the Dangerous Space Time นะฮะ วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นคนเดียวนะครับ ผมมีน้องๆมาเล่นด้วยนะ แต่ว่าแค่แอบอัดไว้โดยไม่บอกพวกมันนะฮะเพราะเดี๋ยวถ้าบอกพวกมันเดี๋ยวพวกมันจะเก่งๆแล้วครับ ก็โอเคฮะ เรามาลองดูเกมนี้กันเลยนะฮะ
A few moments later.
ไม่เห็นกดได้เลย
อ่ะ สล็อตสอง สามมันเลย อ่า ของกู ขึ้นมา ออกมาเลย ล็อกหมดเลยขอบคุณมาก
ทำไมเป็นสีเหลืองอ่ะ
ไม่มีหมาน
อีคิดเลือกกูอีคิดเลือกตัวกูอีคิดมึงเลือกตัวกู
เออ
เอาตัวนี้กูตัวนี้ก็ได้
ขอเลือกตัวกู ขอเลือกตัวกู
อะไร
ไหน enter
หนึ่ง
หนึ่ง
อ่าไม่ได้เซตให้กู
เอาเสร็จแล้วนี่ กูว่าไม่ใช่แน่เลย มึงไม่ได้กดนำแผนอีกสัก ตัวไหน
คน
ไม่มีสรุปไม่มีคอมอ่ะถ้าเล่นสามคน หาให้กูดูสักนิดหนึ่งก็ไม่ได้ แปลดิไป
Long ago in the far away future
ให้ ให้แปลอีสัตว์ไม่ได้ให้อ่าน
กูก็ต้องอ่านก่อนไหมวะ
มึงอ่านช้าๆสิ
With the power of Aldo React Exploit took the star and kill the people of galaxy.
แปลได้ยัง
We are protected by Legion of very empathic Regardless the lover who the reactor เอาความหัวใจความรักเชื่อมต่อกาแล็กซี่
นี่มึงเข้าใจไหมเนี่ย
บัตร D Sister Have you อะไรไม่รู้แต่
O X O X X O X
Error to the O X Matrix Allo Dark Force to Anti Love อะไรไม่รู้ Anti Love ให้หัวใจแตก Although React was blessed in the peak ไอความรักทั้งหลายมันโดนฉีกกระชากให้เป็นชิ้นๆ ความมืดดำในหัวใจ มันเลยแตกออกมา กักขังกระต่ายไว้ Anti Love spreading across the galaxy The fate of our
อ้าว ไอ้คิด
ลบ
specimen Any button กดเลยก็ได้
จับไป กันใส่เข้าไปใหม่หน่อย
ชี ว่ามันไม่แน่น ไปไปสักทีได้ไหม มึงจะแกว่งมือทำไม คือกูอยากรู้มันมีกระต่ายสองตัวป่ะหรือกระต่ายตัวเดียว
ตัวเดียว
มันมีในหน้าจอเป็นสีม่วงข้างนอกเป็นสีฟ้า
ตัวตัวเดียว เปล่าวะ Server เอช คิว is under attack. Hey, can you hear me? กูอยู่ไหน
ด่ากู
แต่คุมลองคุมก่อนนี่กระโดดเออมันต้องยิงไอ้สีเขียวอะ
เราแล้วไม่มีใครไป เราคงต้องออกก่อนตึ๊ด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 อ้าว
ไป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 
เอาเข้ายังไงอ่ะเข้ายังไง
ก็กระโดดเข้าไปแล้วนั่นเองเออเข้าไปชนอ่ะ ถอยมาก่อนถอยมาถอยมาแต่เราก็เดินเข้าไปชนอ่ะแล้วก็กดยิงมันจะกระโดด
ให้เขาไปชน เดี๋ยวครับ
เอ่อครับพี่น้องครับพี่น้องครับ
แล้วทำไมมึงไม่ยิงเรา
ก็กูอยู่อีกด้านหนึ่งไอ้สัส แม่งเกม
ไปกูไปคน
เออแล้วใครคุมไอพ่น
กูไง มึงก็คุมไอ้นี่ไป กูคุมไอ้พ่นเอง ยิงปุ่มปุ่มปุ่มข้างบนอ่ะปุ่มข้างบนอ่ะเออนั่นอ่ะมันต้องยิงพร้อมกันสองอัน เออ อันนี้บาเรีย
เอามีแล้วก็ไม่ต้องมาแล้วดิอ้าวเชี่ยอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
บาเรีย
ใครใครบังคับ
กูบังกูบังคับอยู่บาเรียมึงก็ยิงดิไอ้ลูกไก่อยู่ข้างบนข้างบนสีเหลืองอ่ะเออถึงไหม
เขาบังคับบาเรียบังคับบาเรียมันต้องบังคับด้วย
ไม่แล้วแล้วใครบังคับบาเรียก็บังคับ
กูบังคับ
แล้วคนอื่นบังคับได้ไหม
ก็กู ก็ได้ก็แล้วแต่ว่าใครจะมา
อ๋อสีฟ้าเหรอ
อืม นั่นน่ะบะไอไอพ่นไปเลยไป
อ๋อสีเหลือง
ไม่
ขึ้น
ไอพ่น
เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ขึ้น เอาอีสัส
<laughs> ไม่รู้กูยิงปืนอย่างเดียว
กูยิงกูอย่างเดียว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่แม่แม่
อ้าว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 
กำลังกำลังมึนกำลังมึนปุ่มอยู่
ก็ ก็มึงขับยังไงให้ชน
ยังไม่ชนอีฟัด ทีนี้ก็ อินเกินไปแล้ว
นั่นน่ะกระต่ายกระต่าย
ยิงยิง ยิง
ไอ้ลูกไก่สีเหลืองใช่ไหม
มึง ใช่ก็มึงกูยิงไม่ถึงยี่สัตว์ เอาแล้วมึงอยู่กลางกลางอวกาศไม่
แล้วกระต่ายแล้วเก็บยังไงอ้าว
มึงอยู่ท่ามกลางอวกาศแล้วมึงไม่มี
ฮะ
มันไม่มีไง
ฮะกระต่ายกระต่าย
กระต่ายยิงเลเซอร์
กระต่ายมึงตายห่า
ใช่มึงโดนท่ามกลางอวกาศเสร็จแล้วคือมึงก็ ก็ไม่ใส่หมวก
ขับสิ
ไม่กูกูกูไอ้นี่เปลี่ยน
เปลี่ยนบาเรีย
นี่ก่อนไงเป็นเล มาเรียก่อนให้มันไปข้างหน้าไง
ไหนหน้า
ก็เนี่ยนะ ทางขวาคือหน้า
อ๋อ ไม่รู้กูอยู่ตรงนี้แหละ
วันนี้เราจะไปทางขวานี่ไงที่มันเพิ่งเปิดประตูเนี่ย
อ๋อ
เออควรจะต้องเอาบาเรียไว้ข้างหลัง
ยิงไป ให้อีคิดยิงสิ
กูก็มันก็ยิงอยู่กูบังคับปืนไม่ได้
ไม่ใช่หมายถึงว่ามึงขับยานให้อีคิดยิง
เอานั่นน่ะ
คืออะไรอีกอะ
อ่าก่อนสิครับวิ่งสิครับวิ่งสิครับอยู่ทำเหี้ยอะไรล่ะครับ
ไอคิดไปยิงไปยิงข้างหลัง
มันมีกระสุนมันมีปืนพิเศษอยู่เห็นไหม
ตรงไหนเรา
เนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ย
ไอ้เหลืองๆข้างบนนะนะ
อืม
มึงจอดยานเหรอ
อ่าเดี๋ยวกูต้องเป็นไอ้นี้นิดนึงไว้ข้างหลัง ว่า
มึงจะอ้อมทำไมเจ๊
นั่นดิ
ไม่เห็นจะได้เลย
เข้าไปนั่งดิ
ไม่เห็นจะได้เลย
เอ้า ไม่รู้อ่ะ กดออกมาก่อนแล้วกดเข้าไปใหม่ดิอ่ะ ไม่ได้วะเออได้ละอ๋อมันมีชาร์จ
เฮ้ย อ๋อ โถก็อ๋อให้เป็นเต็มแล้วก็ค่อยไป
อ๋อแถบแถบเต็ม
กดแดะ กดแดก
อืม กดแดง ต้องหา
กระตุย
กระตุย
กระตุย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 
กระตุยเข้ามาแล้วกระตุยไปไหน
อ๋อต้องหากระตุยให้ครบสามตัวเมื่อกี้มันเอาสามตัว
ห้าไงมันมีห้าทับสองอยู่ข้างบนน่ะตรงพลังชีวิตอะ
ลงสิลูกลงเอาไปสิลูกไป
เออ
กูต้องไปทางไหนกัน
คุณจะคุมป้อมไหนก็เอาสักป้อมข้างบน
มันจะยิงได้ยังไงก็กูยังอยู่ตรงนี้ ไอ้ก้อมึงไปยิง
เขาก็ออกไปยิงเลย
กู บังคับอยู่เอายิงสักทีสิ เนี่ยมันมีแมปอยู่อะทางซ้ายล่างเห็นไหมเก็บแมปมาแล้ว
ทำอะไรได้
ออกไปตามแมป
ก็ Explorer สำรวจ
ก็คือวิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็มีอะไรเอ่ยก็ไปเก็บอะไรเอ่ยเนี่ยนะ
อ่ามันมีสีฟ้าอยู่อ่ะ control สีฟ้า อยู่ข้างล่างขวาเห็นไหมห้องอ่ะ
เออ
นั่นน่ะนั้นไปดู map ใหญ่ จะจะไปดู map ใหญ่จะใช้เมาส์กดไม่ได้ <laughs> ต้องหาคนไปดูนั่นน่ะ
อ๋ออีอันนี้คือหมอกดำ
เมื่อกี้กูเห็นเดินไปแล้วไม่เห็นได้
วิวิวิแม่แม่แม่ ไม่เมื่อกี้เราเพิ่งเก็บได้ไง เก็บ โดนกับดักเร็ว
มึงก็มาทุบป้อมล่างไปอ้าว
มันไงกับดักจริงจัง
ๆกระตุย
ห้า
จะวิ่งมาแย่งป้อมกูทำไม อุ้ย
อ๋อก็บอกว่าแมวเอ้ยกระต่ายอยู่ตรงไหนเพิ่มเออ ที่อ๋อ
เอากูจะกดทำไม
มึงจะไปดูมึงจะดู
ว้าวกูจะยิง
เฮีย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 
ขับยังไงชนโอ้โห
กูดูแผนที่อยู่ไง กูต้องดูอีกตันอ่าอันนี้
ไม่ได้ไหม
มัน ทางบาเรีย
บาเลีย
เพราะว่ามึงเห็นเซนเซอร์มั้ยล่ะ
เขียวอ่ะ
เอา
อ้
ขอบคุณ
อ้าวกู
า
มึงจะเปลี่ยน
ไม่รู้
มึงจะเปลี่ยน
กูไม่รู้
มึงจะเปลี่ยนบาเรียกูทำไม
กดโทษอ่ะ
เอายิงไม่ได้เหรอ
อันนี้ข้างล่างเหรอ อ่ะไป
โดน
ยิงบาเลียยิงยิงไม่ได้เหรอ
ยิงยิงเซนเซอร์ไม่ได้เออ
อ๋อ
ไม่รู้กูวิ่ง
ตรงนี้น่าจะได้ตรงนี้น่าจะได้
กูวิ่งไปโดนกูวิ่งไปโดนเล่นๆแล้วมันก็โดนบาเรีย
วิวิไม่ไม่
อ้าอ้าอ้ากู
ไม่ไม่ไม่ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ป้อมมาป้อมป้อมมาป้อมป้อมมา
ไอ้จี๊ด
กัน
ป้อม
ไอ้
อยู่
ป้อมเว้ย
จี๊ด
กันอยู่มันก็ไม่อีก มึงก็ขับออกจากไอ้เส้นสีเขียวสักทีได้ไหมอีดอก
ก็มันมีบอลอยู่
เอาไป
เอ้ย เออ มันต้องอย่างนี้ เออ
โดนโดนข้างบนนะโดนนะกูว่าแล้วโดน
อ้า โดดทั้งบนทั้งล่าง
ไปกระต่ายสองตัว
เต่า
โอ้โหเฮีย
โอ้โหโคตรน่ากลัว
เออน่ากลัวชิบหายเลย
แม่งออกมาเป็นอะไรอ่ะ เป็นเหมือนแบบ อ่าทำบูชาปีศาจอยู่อะไรเงี้ย เอาละชีวิตชีวิตต้องมีคนอยู่ข้างหน้าคนนึง
ไม่รู้กูอยู่ข้างหลัง
ข้างบนน่ะข้างบนข้างบนเห็นป้าปุ่มปุ่มเห็นปุ่มไหมเห็นปุ่มไหม
ไอ้คิด
โอ้ยมันชนนะ
ยิงข้างล่างอยู่
เอาไม่ใช่ทางนี้
ซ้ายซ้ายซ้ายยิงยิงนั่นด้วยยิงนั่นด้วยกล่องกล่องเห็นกล่องไหม
ไม่ถึงลงไปหน่อย
กระโดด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 
กระโดดห้อง
ไม่ใช่พ่อ
กระโดดกระโดด
ไม่ใช่พ่อมาไม่ใช่สี
ไอ้ว่าแค่นี้ไม่มีที่ จะเล่นแล้ว
มึงไม่มีจอยเลยเหรอวะ
ไม่มีใครจะมีจอยหรอก เล่นด้วยดิเต้าหุ้ยทำอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ใครใครใครอ๋อปลดล็อกก่อนสำเร็จแย่งที่นั่งกันมั้ง
what what what
แย่งที่นั่งกันมั้ง อีกทีดิ
แย่งได้ด้วยเหรอวะ
อ่ะ
กระโดด
เนี่ย เออกระทืบกัน
เฮ้ย
แย่งกันกระทืบ เอาไงวะ
อีสัส
อ๋อกด กดกระทืบ
กดยิงอ่ะ
กดกระโดดเข้าไป
กดกระทืบกดเตะออก
อี
มึงไม่รู้มึงหัวแตกกดเตะให้
อ้ายมึงช้ามึงช้ามึงช้า
ก็มึงเตะกูอยู่ไอ้เหี้ย
มึงช้า
มึง มึงหัวแตกเตะออก
เฮียอยู่ดีก็ได้มีเดีย achievement เธอโผล่เฉย
เกมสร้างสรรค์ความสัมพันธ์ไงอีสัตว์
ไม่ได้เรื่องเตะออก
จังไร
กระโดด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 
ร้อนว่ะ
เปิดแอร์แล้วเว้ยเปิดเร่งเร่งเร่งทั้ง
เปลี่ยนแคมเปญ เนี่ยนะ
ฮะ มันมีเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอางั้นเลยเหรอกลับ back ก่อนไหม back back เอาไปละ
ตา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 
อ๋อเล่นใหม่
ก็คือวิ่งไปตามเส้นใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าว
เดี๋ยวไม่แล้วจะเล่นต่อปะเราเล่นต่อเล่นต่อต่อดี ไม่กดไม่ได้นี่มันต้องคุยอ่ะมันต้องรอ
คุยอยู่
ต้องคุยอะไรไม่รู้
กระต่ายสองตัวสีม่วงตัวหนึ่งสีฟ้าตัวหนึ่งใช่ม่วงอยู่อีกคนละอัน
สรุปสองตัวใช่ไหมม่วงเออ
นี่ไงกดแบ็ค
Select Campaign แรงหนึ่งทั้งนั้นเลย
อ่ะ อันนี้ก็ได้อ่ะอ่ะลองกดดิเนี่ยมันมี
Tutorial A Campaign Difficult Normal เอา
difficult อ่า เอาอะไรเอาอะไร
Beginner
beginner เลยเอา normal ก็ได้อ่ะ
Classic
โอ้โห
อุ้ยมีหลายตัวด้วย
ดี แอล ซี เปล่า
โอ้ ไม่เคยเล่น
โอ้ ไม่รู้ ซื้อมาตอนไหนก็ไม่รู้ดองดอง
ห้าตัว
กระต่ายสุดน่ากลัวทั้งห้าตัว อันนี้ที่มึงเล่นเมื่อกี้นี่
ใช่แล้ว
อ้า
ใครจะบังคับ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ออกออกที่ลูก น้องอยู่ข้างล่าง น้องอยู่ข้างล่างน้องอยู่ข้างล่าง
ปุ๊
เอายิงไอ้นั่นได้ด้วยเหรอ
ยิงได้ก็ยิงให้แตก ว่ามันก็แตกยากหน่อย
ร้องทำไมอ่ะ
ก็มันมอนกำลังจะมาไงคะพี่น้องครับ
ว้าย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 มึงจะวิ่งเข้าไปหามอนกู
ก็ มันมีกล่องอยู่
โอ้ยยิงอะไรเนี่ย
อะไร
ยิงสิลูกยิง
ยิงอะไรไม่ยิงปลา ปลาเบข้างล่างมีหัวใจคืออะไรวะ วัด
เพิ่มพลัง
หัวใจมีไว้ทำอะไรเก็บเพิ่มพลังน้องตาย
อ๋อเก็บเพิ่มพลังยาเรานี่แหละ โอ้แล้วมึงจะยิงทำหอยอะ
เอาเต็มแล้วนี่ นั่นไง
น้องตายน้องตายน้องตายไปไหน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 
น้องตายมึง
อ๋อ
มึงน้องตายอยู่นู่น
ตัว ไม่มีใครไปดูแมสให้หน่อยหรอว่ามัน
อ่ะกูไปดูให้ก็ได้อุ้ยมีกล่องของขวัญด้วยกล่องของขวัญคืออะไรกล่องของขวัญ
ไหนวะ
เนี่ย
อ๋อกดดิ power up
เวิร์กเกมเอาเกมมาทำเหี้ยอะไรก่อน เอาแล้วเอาเกมไปไหนอ่ะตั้งไว้ตรงนี้แล้วกัน
เอ้า
ไม่รู้ไม่รู้ได้อะไร
มีกระต่ายอยู่ข้างบน แล้วเราใช่ไหม
นี่อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยคืออะไรแล้วอี
อะไรเอ่ยก็ไม่คือไม่รู้
อ๋ออินบอลลูนเราอยู่ข้างล่าง
อ่า ออกสิลูก
เอามีเกมมีมีเกมอยู่ตรงนั้นกับหัวใจเอาไม่ใช่นั่นหัวใจ กูต้องไปตรงไหน
ว้า เออ ขึ้นสิ มาติดตามเหรอวะ
ไม่
ติดตามแล้วมึงแค่ขับไปชน
ใช่
คุณว่าเรา
ตายน้อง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 ตาย
ชนได้
น้องไม่ตายน้องจะตายแทนแล้วนะ
ป้า ป้า
ลงไปข้างล่างไป ไม่ทำไมไม่เข้าวะ
ไม่ยิงหน่อยเหรอ
กูยิงอยู่
อ้าว กูลงไปขับบาเรียให้มันลงข้างล่าง มันยิงอยู่มันยิงอยู่ด้านโน้น
ไอ้ ไม่
มันยิงอยู่มันยิงอยู่ด้าน
นี่กูรอแล้วเนี่ย โอ้ยนี่ทุกครั้งที่ ทำลายอีกงนี้มันจะ
เออมันจะมา
มันจะมาโอ้ยแม่แม่แม่
แม่อยู่ข้างล่าง
ไอ้ใครก็ได้ช่วยกูด้วย
มึงมีบ้านเรียกอยู่ มึงสีอะไรนะ
สีเหลือง
ตี
เหลืออีกกี่ตัววะสองตัวโอเค สรุปมันเอาให้เอาไปใส่ไงเลยเออเอานั่นไงอัพ
เอออัปเกรด
อ๋อมันก็มีเวลาเอาเอา
เราเอา
มึงยังมีเวลาเอาเพชรไปอัพด้วยเนาะ
เอา
เอาเมื่อกี้เห็นว่างๆอยู่
ไม่แล้วมึงเอาเพชรไปวางไว้ข้างบน
เออ ก็
อี แม่แม่แม่
เอาไปอัพบ้านอยู่
เอาแล้วทำไมมึงไม่เอาไปหาบาเรียล่ะ
อัพบาเรียมัน
ไม่รู้จะรู้ไหม
โอ้โอ้
โอ
มึงเอาไปชนเลยเหรอ้
ย
ย
กูก็พยายาม
เอาเอายิงแตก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 
เอ๊ะแตก แตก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 
ไป คุมบาเรียอย่างเดียวแล้วกันมึงก็มึงเห็นตัวอะไรวิ่งคามิกาเซ่อย่างเดียวเลย คุมบาเรียให้
เหี้ยเอาห่า ไอ้ก็มึงไปไหนของมึงเนี่ยข้างล่างมันมีแต่อีเหี้ยนั่น
ก็กูสำรวจอยู่นี่ไง กูสำรวจอยู่ก็
อาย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  อา
ชนเลย
ย
เออ ชน
อาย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 
เล่นสองคนอย่างเงี้ยแหละไม่ต้องกูบอกมึง
นึกว่าอะไร
มาแล้ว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  ไอ้ก็อีคิดข้างหน้าอีคิด
ให้กันตรงไหนคนจริงจัง
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
บทบท
นี่ข้างล่าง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 อีเหี้ย
ไม่ตายว่ะ
อุ้ยเหี้ยเครื่องจะพังเอา
กลัว
เดี๋ยวเอาบาเรียไว้ตรงนี้นะ เฮียแม่งชน
ไม่ได้กะชน
มึงชน
ไม่ได้กะชนจริงๆโอ้ย
โอ้ยแม่งหลบ
นึกว่ามันจะหนีไงเลยปกติมันจะหนีเว้ย
ใครจะหนีมันวิ่งเข้ามา มึงเห็นไหมว่ามันวิ่งเข้ามา
อุ้ยแม่ กำลังจะตายแล้วเว้ยเอ้ยเดี๋ยวข้างล่างมีหัวใจ
มึงนู่นมีหัวใจ
อยู่ตรงไหนวะ
ไม่รู้แต่ไม่ใช่ไอ้แดงแดงไม่ใช่อันแดงแดง
นั่นแหละซ้าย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 
ก็ยิงมันก่อนดิยิงให้มันพัง
ซ้ายอีก ไม่ขวาขวาขวา
มึงคิดว่ามันจะพังเลยเหรอ
อ้าว ไม่ใช่อันนั้นมัน
นั่นน่ะข้างบนเหรอไม่ใช่นั่น
อ๋อไอ้นั่นมัน
มันนั่นมันทางออก
มันกระตุย
อย่า วิ่งมาครึ่งโลกไม่เจอกระต่ายสักตัว
บ้านมันอยู่ข้างบน
ไปดูแบบสิลูก
มาดูนะ
ไปมึงไปเอาหัวใจก่อนดิจะตายห่านอยู่แล้ว
ก็หัวใจอยู่ไหนล่ะ
โอ
ไม่เจอ้
ย
ทางขวาล่าง
นั่นไงขวาล่าง
อืมนั่นกระต่ายอยู่ข้างบน
น่ะกระตุยอยู่ข้างบน โอ้ย อี เอ็กซ์ พอ X พอเป็นไงล่ะ X พอ
อ่ะโอ้ย
อะไร
กูตกใจ กูตกใจ กูตกใจก่อน
ไปไหน
ก็หลบ
อ๋อหลบ <laughs> โอเค
ก็ผ่านไง ว่ากูชนก่อน เพิ่มแค่เนี้ย ดอกชน
มึงก็มึงก็อย่าไปหาดิ หาทำมึงอ่ะ คิดว่าเอาบาเรียไปข้างหน้า นะหาทำอีกแล้ว หาทำอีกแล้ว
ไม่ได้ก็นี่อ้อมขึ้นไปไงโอ๊ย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 
ทำไมสั่น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปยิงมันไม่ตาย
แต่ว่าถ้าเอาเพชรวางขึ้นไปถ้าได้เพชรอีกก็แสดงว่าวางป้อมเดิมไม่ได้แล้วแน่เลย หรือว่ามันจะวางซ้อนขึ้นไป
มึงจะว่าตอนนี้
ที่มันมีที่กั้นอยู่แดง
อ๋อ ใช่แล้วมึงจะไปไหน
ก็ต้องหาทางเข้าป่ะ ว่ามันทางเข้าเนี่ยมันเป็นที่กั้น
มึงนี่วิ่งมาไม่ดูเชี่ยอะไร
นั่นไงอ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นไงปุ่มนะ
เอาน้องน้องน้องก็วิ่งชนแม่งชนแม่ง
ฉี
ใครไปยิงมันเอทีก่อนได้ไหม
บาเรียบนบาเรียบน
มึงจะเอาข้างบนหรือจะเอาข้างๆก่อน
ไอ้แป๊บนึงแป๊บนึง้แป๊บนึง
โอ ย ให้กูวนรอบเลย ไอ้สัตว์
กูควรจะไปยังไง
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ เอากูออกก็ได้
เออมึงก็ไปนั่นเรียบร้อย
เอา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 
ร้อย แต่น้องตุ๋ยสองตัวเนี่ย
แป๊บนึง
ใครก็ได้วะมา
เออตั้งแต่แรกก็จบละไอ้สัตว์
ก็กูต้องหยุดไง
เขาหยุดก็หยุดไปจี
พบ
เออก็รู้ว่ากูกับไอ้เจวิ่งว่อนกันแค่ไหน
แล้ว กูก็ต้องคุมงาน อ๋ออัพแล้วไปข้างหน้าไปข้างหน้า ไปข้างหน้า
ยิงปุ๊บ
ยิงยิงปุ่งยิงปุ่ง้
ยิงแล วยิงอยู่จนตายห่านนั่นไง
ปุ่งยิงปุ่งไอ้เหี้ย
อีเหี้ยข้างหลังน่ากลัวมึง
โอ้เหี้ยสัตว์
ไม่ไม่ช่วยแล้วกูมีข้างหน้า
กล่าวบาเรีย
อารมณ์ตอนนี้รู้สึกเหมือนอะไรปะ เหมือนแมทริก
ไอ้
เหมือนเดอะแมทริกอะไอตอนที่มันอยู่ในยาแล้วแม่งมี
มีตัววิ่งไล่ตาม
เออตัววิ่งไล่อะ แล้วก็แบบเอีย จะตายแล้ว
มึงมึงไปไหนหัวใจอยู่นู่นมึงเห็นแม็กไหมกระดึกกระดึกกระดึกอยู่นั่นน่ะ
เอ้า อุ้ยตาย อุ้ยตาย
มึงไม่ต้องมาอุ้ยตายเลยอีสัตว์
กูหลงทิศ กูหลงทิศเหรอเนี่ย
วิ่งไปไหนของมึง อี
กูก็กำลังคำคำคืดเรื่อง The Matrix อยู่
ตั้งใจแบบ ตั้งใจแบบตั้งใจวิ่งหนีหัวใจมากอ่ะ หัวใจอยู่ทางซ้ายไม่วิ่งไปทางขวา
กำกำคือในหัวกำลังแบบประมาณว่า นีโอกำลังแบบ อ้าวอีห่า control หนึ่งหลุด
อ้าวกูยังไม่ได้ทำอะไรมึงไปโดนแสงมันวะ
หมอไม่รู้ดิ
เมื่อกี้อะไรคิดเป็นอะไรขึ้น
เออลุกแต่ง
โบนัสเวน ไม่ <laughs> มีเวนอะ
ไม่มี แม่งด่ากันชิบหาย
อ่ะจำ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 
โอเคฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบเกมนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะที่ติดตามรับชมไปแล้วฮะ สวัสดีครับ